สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อที่รับชมที่เบิ่งซุบ่ทุกคนมาพบกับช่อง BouaNee channel มื้อนี้ทุกคนซุบ่ก็จะมาอ่าเว้าเนาะตอบคำถามบางคนเนาะอาจจะแบบว่าสงสัยว่าเออคนลาวหลายๆคนเนาะแรงงานลาวมาขายแรงงานอยู่ต่างประเทศขายชาติตัวเองบ่ช่วยประเทศตัวเองจริงบ่เนาะทุกคนเนาะซุบ่ก็จะมาเว้าในมุมมองของซุบ่เนาะทุกคนเนาะที่ซุบ่ก็เป็นแรงงานคนหนึ่งที่มาเฮ็ดงานอยู่อยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบว่ามาเฮ็ดงานต่างประเทศนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละจ้ะพ่อพี่น้องก็จะเลยมาตอบเนาะก็จะฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องกดแชร์เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปซุบ่ต่อๆไปนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อเป็นกำลังใจให้ซุบ่นำเข้าเรื่องเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเออคนลาวหลายๆคนแรงงานลาวเนาะที่เลือกที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศขายชาติตัวเองจริงบ่นะทุกคน บอกได้เลยบ่แม่นเนาะทุกคน คนลาวหลายๆคนที่เขามาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเขาก็จะนำแบบว่าเงินจำนวนหลายเนาะเข้าประเทศนั่นเองเนาะทุกคนคือช่วยประเทศแบบว่าช่วยอ่าประเทศได้ค่อนข้างหลายนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาได้นำเงินเนาะในแต่ละเดือนในแต่ละปีจำนวนมหาศาลเข้าประเทศวนเวียนในประเทศนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็คือแบบว่าบางคนนี่อ่าแบบว่าได้เรือนได้ซานได้เกือบทุกอย่างเพราะเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศกะซะบ่ก็บ่ได้ว่าว่าอยู่บ้านหรือคนเฮ็ดอยู่บ้านจะบ่ได้ก็ได้คือกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามันแล้วแต่ความสมัครใจว่าเขาจะมาเฮ็ดอยู่อ่าประเทศเองหรือต่างประเทศ บางคนเขามีความสามารถเขาก็จะอ่าเลือกเลือกที่จะมาเฮ็ดงานต่างประเทศและเขาอ่าได้เงินจำนวนหลายได้นำเข้าประเทศตัวเองประเทศลาวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเพื่อหมุนเวียนในประเทศซื้อใช้จ่ายแล้วก็หมุนเวียนในประเทศลาวเองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ก็อ่าคนลาวหรือแรงงานลาวหลายๆคนที่มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็มีส่วนที่แบบว่าช่วยประเทศในอีกส่วนหนึ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาได้แบบว่านำเงินจำนวนมหาศาลเลยทุกคนเนาะได้เข้าไปในแต่ละปีแต่ละเดือนเข้าไปในประเทศฝากให้พ่อให้แม่ใช้จ่ายในประเทศแล้วมันก็จะหมุนเวียนในประเทศนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละเฮาบ่ได้แบบว่าเฮามาขายชาติเด้อทุกคนเฮามาช่วยชาติอีกต่างหากเฮามาช่วยชาติในความสามารถของเฮาที่เฮามีความสามารถที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศได้และได้ได้เงินได้รับเงินหลายขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะและก็ให้พ่อแม่เพิ่นใช้จ่ายเงินมันก็จะหมุนเวียนในประเทศนั่นเองเนาะทุกคนก็คือหลักๆนะทุกคนมันก็จะมีความคิดเนาะความคิดเห็นบางคนก็จะว่าเออหลังมาแต่เฮ็ดงานต่างประเทศคือบ่เฮ็ดอยู่ประเทศเองคือบ่ช่วยประเทศเองมันก็เป็นวิธีช่วยอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะในความสามารถที่เราเลือกอยากไปอยากมาเฮ็ดต่างประเทศก็คือเราก็ได้นำเงินอ่าแบบนำเงินจำนวนหลายอะได้เข้าประเทศนะทุกคนเออเราบ่ได้แม่นว่าเราสิขายชาติเรามาอยู่อ่าต่างประเทศก็จริงเรามาเฮ็ดงานก็จริงแต่เราก็บ่เคยลืมชาติเนาะทุกคนเรามาเฮ็ดงานเราก็สำนึกบุญคุณในสถานที่ที่เราเฮ็ดงานเราก็เออชื่นชมในสิ่งที่มันเป็นจริงเนาะทุกคนเราบ่แม่นว่าเราสิแบบว่าเออ จั่งใดอะบ่สนใจประเทศตัวเองหรือว่าบ่ชื่นชมในที่ที่เราเฮ็ดได้และได้ทำมาหากินนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เราก็ชื่นชมเนาะทุกคนในสิ่งที่เออเราเห็นเราได้สัมผัสในสิ่งต่างๆในในประเทศเช่นประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะสาวบัวก็แบบว่า ได้เห็นเนาะว่าเออประเทศไทยเป็นจั่งซี้จั่งซี้สาวบัวก็อยากนำเสนอหั้นนะทุกคนเออบ่แม่นว่าสิอ่า อ่าชื่นชมโดยที่บ่มีเหตุผลและแบบว่าลืมชาติตัวเองบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะก็คือเราก็ชื่นชมในสิ่งที่เราเห็น เราได้สัมผัสและเราอยากนำเสนอในสิ่งที่เราได้เห็นประสบการณ์จริงอะทุกคนเออนั่นแหละ หลักๆก็ได้เนาะทุกคนก็คือเราก็ได้ชื่นชมอ่าอยากชื่นชมเพิ่นเนาะทุกคนเราก็ชื่นชม เพิ่นในสิ่งที่มันเป็นจริงนี่เองเนาะทุกคนเนาะและก็เราก็อ่าเรื่องอ่าแบบว่า จั่งใดช่วยช่วยประเทศเราเนาะทุกคนมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่หลายๆเนาะหลายๆคนก็แบบว่า อ่าเลือกเนาะเลือกที่จะมาเฮ็ดงานต่างประเทศเพราะว่าเขาได้จำนวนเงินที่หลายขึ้นและเขามีความสามารถ ได้อ่ามีความสามารถเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะเขาก็เลยเลือก ที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ อ่าแล้วก็ได้แบบแบบว่านำเงินจำนวนหลายเนาะเข้าเข้าประเทศลาวเราเองเนาะทุกคนเนาะเพื่อหมุนเวียน ในหลายๆอย่างรายจ่ายมันก็จะแบบว่าหมุนเวียนในประเทศเรานะทุกคนเนาะเงินก็จะแบบว่าหลั่งเข้าประเทศเราค่อนข้างหลายในการที่ว่า อ่าในการที่ว่าคนลาวหลายๆคนมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแต่จริงๆสาวบัวก็บ่ได้แม่นว่า จะให้ทุกคนเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่แม่นเนาะคนที่เฮ็ดอยู่ลาวก็เฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะคนที่เฮ็ดอยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดไปในหน้าที่ของเขาความสามารถเขาที่เขาเฮ็ดได้นั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละจ้ะพี่น้องสาวบัวก็บ่ได้แม่นว่าสิเจาะจงให้มาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเบิดทุกคนเด้อคนลาวบ่แม่นเนาะผู้ใดมีกิจการต่างๆเฮ็ดอยู่ลาวก็เฮ็ดไปเนาะทุกคนเนาะสาวบัวก็เลยว่าได้ก็ดีเนาะทุกคนแต่บางคนเขาบ่มีทางเลือกอะทุกคนเออเช่นแบบว่าเขาบ่มีอ่าสถานที่ที่เขาจะเฮ็ดได้แล้วเขาก็อ่าเงินที่เขาแบบว่าเขาจะเลี้ยงครอบครัวมันบ่กุ้มเนาะเขาก็เลือกที่จะมาเฮ็ด งานต่างประเทศที่มันมีเงินเดือนสูงแล้วก็ อ่าจั่งใดได้แบบว่าช่วยพ่อแม่เนาะ ได้ได้ช่วยพ่อแม่หลายขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะในสิ่งที่เออเขากล่าวว่าเออเขาจะสามารถช่วยพ่อแม่ได้หลายขึ้นเขาก็มาเฮ็ดในที่ที่เงินเดือนมันสูงนั่นเองทุกคนเนาะบ่ได้แม่นว่าเขาจะลืมชาติบ่ได้มีไผที่แบบว่า อ่าลืมชาติดอกพี่น้องเนาะคือสมมุติว่านี่อ่ากินหยังก็แบบว่าคิดเห็นแต่ทางบ้านเพราะว่าหลายๆอย่างทางไทยก็จะคล้ายๆลาวเนาะนั่นแหละจ้ะพี่น้องบ่เคยลืมชาติพี่น้องเนาะสมมุติว่าก็รักเนาะรักประเทศตัวเองเนาะทุกคนรักที่ทำงานในสิ่งที่อ่าสมมุติว่าหาเฮ็ดและสมมุติว่าได้ ให้พ่อให้แม่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละจ้ะพี่น้อง บ่มีไผลืมชาติพี่น้องทุกคนมีเหตุผล อ่ากันทั้งนั้นเนาะบางคนก็สิคิดว่าเออ มาหางานต่างประเทศ อ่ะ บ่อยากเฮ็ดงานอยู่ประเทศเองลืมชาติตัวเองหรือเปล่าอิหยังประมาณนี้เนาะบ่แม่นเด้อทุกคนเนาะ เขามีความสามารถต่างหากจ้ะ เขามีความสามารถที่จะไปเฮ็ดงานต่างประเทศได้และนำเงินจำนวนหลายเข้าประเทศช่วยให้หมุนเวียนในประเทศนั่นเองทุกคน นั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะผู้ใดมีความสามารถในสิ่งใดก็เฮ็ดไปในประเทศใดก็อย่าขอแต่จะมีความสามารถเฮ็ดด้วยความด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองเนาะทุกคนเนาะบ่ลักมักซกเนาะทุกคนเฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจได้ได้เงินมาโดยเหือน้ำพักน้ำแรงเฮาได้ฝากให้พ่อแม่ใช้พ่อแม่เพิ่นก็นำไปใช้จ่ายแล้วเงินมันก็จะหมุนเวียนในประเทศ เข้าไปในประเทศเฮา แต่ละปีนี่บอกบอกได้เลยว่าเงินที่เข้าไปในประเทศโดยแรงงานคนลาวนี่ค่อนข้างจำนวนหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเพื่อหมุนเวียนในประเทศ บ่แม่นว่าเฮาสิมาขายแรง และก็ขายชาติบ่แม่นเนาะทุกคนเฮามาขายแรงแลกเงินและก็ส่งเงินเข้าประเทศจำนวนมหาศาลจ้ะพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละเนาะสาวบัวก็เลยอยากมาตอบในความคิดเห็นบางความคิดเห็นที่คิดว่าเออ หลายๆคนเนาะมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยแบบเออลืมชาติตัวเองหรือเปล่าขายชาติบ่ จั่งใดบ่รักชาติบ่พัฒนาประเทศตัวเองหรือเปล่ามันก็เป็นวิธีพัฒนาอีกรูปแบบหนึ่งที่แบบว่านำเงินเข้า ประเทศตัวเองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เฮาอ่าเฮาก็มีจุดประสงค์ของเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิมาหาต่างประเทศแล้วเฮาบ่ฝากเงินเข้าประเทศเลยบ่ช่วยพ่อช่วยแม่เนาะบางคนหลักๆนะหลายคนน่ะ อ่าก็ส่วนหลายก็จะนำเข้าเนาะแบบว่าส่งให้พ่อให้แม่ทุกเดือนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นให้พ่อให้แม่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน หลายๆอย่างให้พ่อให้แม่เพิ่นได้แบบอยู่ดีกินดีขึ้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละมันก็เป็นวิธีแบบว่าพัฒนา บ้านเมืองอีกในรูปแบบหนึ่งคนที่พัฒนาในประเทศตัวเองก็อันนั้นก็พัฒนาไปเนาะทุกคนก็ดีเนาะทุกคนเนาะช่วยๆกันแบบอ่าทางเลือกหนึ่งคือนำเงินจาก อ่าต่างประเทศเนาะหาเฮ็ดงานที่มันเงินเดือนหลายๆนำเข้าประเทศนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนั่นก็อีกวิธีหนึ่งมันก็มีหลากหลายวิธีที่เราจะสามารถช่วยประเทศเราเองได้ ให้มันแบบว่า อ่าดีขึ้นเนาะหลายๆแบบว่าหลายๆอ่าครอบครัวเรือนชานในประเทศนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็เลยอยากมาเว้าในมุมมองของสาวบัวเนาะที่สาวบัวอ่ารู้สึกเนาะทุกคนเนาะได้อ่าแบบจั่งใดเป็นประสบการณ์ว่าซั่นซะเนาะเป็นความรู้สึกที่เป็นอ่าแรงงานคนหนึ่งเนาะแรงงานลาวคนหนึ่งที่เลือกมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะบอกได้เลยว่าบ่เคยลืมชาติตัวเองทุกคนเนาะนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามีแต่ว่าตั้งใจเฮ็ดงาน ในสิ่งที่เราเฮ็ดให้ดีที่สุดและนำเงินแบบว่าให้พ่อให้แม่เพิ่นนำไปใช้จ่ายและหมุนเวียน ในประเทศตัวเองนั่นแหละจ้ะพี่น้องหลายคนก็ได้เนาะ มันก็เป็นอ่าสิ่งที่ดีเนาะเราแบบว่าช่วยๆกัน ในแบบว่าการใช้จ่ายในเรือนในชานนั่นแหละพี่น้องหลักๆก็คือครอบครัวเราเองนั่นแหละจ้ะ เราก็ได้ช่วยพ่อแม่เราแบบว่าพอได้มีกินมีใช้บ้างหั้นนะ บ่ทุกข์ยากลำบากอดหิวมากเกินไปเนาะ เพราะหลายๆคนที่คนเขาคือแบบสะบัวบ่มีกินมีอยากเนาะ แต่ก่อนคือบ่มีเลยเรือนสิอยู่ก็บ่มี สะบัวก็เลยเลือกที่จะมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเพราะว่าอยากให้พ่อแม่เพิ่น อ่ามีอยู่มีกินได้ดีขึ้นนั่นเองสะบัวก็เลือกมาเลือกมาสะบัวก็ อ่าเห็นเนาะเห็นผลของมันผลของมันคือเราได้ช่วยพ่อแม่ได้หลายขึ้นนั่นเองเนาะถึงบ่มากก็ได้ อ่าพอสมควร ตามความสามารถของเรานั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสะบัวก็เลยแบบว่า อยากนำเสนอความรู้สึกเนาะทุกคนอยากมาเออ เว้าในความรู้สึกเลยอยากมาตอบความคิดเห็นอ่า ที่มีความคิดเห็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะว่าเออคิดเห็นว่าเออมาเฮ็ดงานต่างประเทศได้ขายชาติตัวเองบ่ช่วยเหลือประเทศตัวเองนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะสะบัวก็เลยอยากมาเว้า อ่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะในความรู้สึกในความ อ่าจั่งใดประสบการณ์สะบัวนะทุกคนเออนั่นแหละจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สะบัวก็เว้ายาวเลยจ้ะพี่น้องเนาะถ้ามักถ้าชอบในการนำเสนอคลิปสะบัวหรือมีความคิดเห็นแตกต่างแบบใดก็สามารถอ่า แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์บอกบอกคุยกันได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็อ่าสะบัวก็จะขอขอบคุณหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจ ก็อย่าลืมทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปสะบัวต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้สะบัวได้นำ คลิปดีๆทุกอ่าทุกอย่างเนาะที่สะบัวสามารถที่จะนำเสนอได้ให้ท่านผู้ชมได้รับอ่ารับชมเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง